สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราจะมารีวิวไอ้อะไรเนี่ย Frontman ใช่ไหม
Fender Frontman
อ่าฮะ Fender นะครับ ตัวนี้เป็นแอม Fender นะครับ ก็
สองอ่ากีตาร์ที่ใช้
ตัวกีตาร์ที่ใช้นะครับเป็น
Squier
รุ่น
Standard ครับผม จากอินโดนีเซีย
อะไรวะ ชื่ออ่านว่าอะไรวะสัก
Squier
ไม่ใช่ตรงเนี้ย
Staccato
Starcaster อันนี้ไอ้เนี่ย
หัวโตครับผม
หมดตัวเลยนะ
หัวหัวโตหัวโต
อ๋อหัวตัวครับผมไม่หมดตัวนะครับ
แต่มาฟังเสียงนี่คือเสียง clean
ครับเสียงคีย์นะครับที่กำลังเล่นอยู่นั้น
ผม ผมจะปรับเบสที่ห้ากับกลางไอเสียงกลางแต่แหลมผมเอาแค่สามเพราะว่าแหลมอยู่แล้ว
นะครับกีตาร์มันแหลมอยู่แล้วนะครับเรา
กีตาร์มันแหลมแหลมมาก
แหลมมากแล้วครับแสบเลยนะฮะ ฮะ
มาฟังเสียง clean นะ
เอาตัวตัวนี้ครับตัวนี้อ่าตัวนี้ครับถูกต้องครับตัวนี้ ตัวกลางครับตัวกลางครับ
เสียงทวันทแวงได้
นะครับเป็นอันนี้เป็น อ่าปิกอัพตัวตัวนี้กับตัวกลางนะครับตัว อ่าลองเอาตัวอื่นมาครับ
ค่อนข้างแหลมๆหน่อยคล้ายๆแบบครับ
ตัวต่อไปครับผสมนะฮะ
เกมว่าต้องมันแหลมมาก
แหลมจริงๆฮะ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายครับ
แหลมจริงๆ
แหลมนะฮะ แหลมมากๆเลยนะฮะ
โอเค
ครับเราตัวนี้ก็จะมี
แต่ตัวนี้ดีครับผมจะตัด
แป๊บนึงครับต้องต้องหยุดนะครับเดี๋ยวไม่ได้ยินนะฮะ ก็ เลยครับตัวนี้ก็จะเป็น ก็มี channel นะครับเป็นของเสียงแตกนะครับในตัวเหมือนกัน
อ่าใช่ครับผมเป็นอนาล็อก
ครับเป็นอนาล็อกเหมือนกันครับ
ก็คือแต่แบบเบา ขนาดเปิดแหลมไม่สามหมดยังแหลมอยู่นะฮะ
นะครับติดแหลมนะครับถ้าใครจะซื้อนะครับพวก Squier หรือว่า Fender นะครับต้องต้องดูด้วยครับความแหลมนะครับของกีตาร์นะครับกับตัวแอมนะครับตัวนี้ก็จะแหลมจัดเลยครับอันนี้มาดูแตกแบบหนักๆเลยนะฮะ
ใครว่า Fender เล่นล็อกไม่ได้
เห็นนะฮะ
เอ้ย Squier ตัดย่านเสียงกลางกับเสียงเบสได้
นะครับ
ต่อไปเราจะมีเอฟเฟกต์แถม
นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับก่อนที่จะไปเอฟเฟกต์ครับตัวนี้ก็เมื่อกี้ครับอาจจะไม่ได้ยินนะฮะก็จะเป็น
อ่า
Medium Control ครับเป็นตัวตัดนะครับเสียงเสียงกลางนะฮะ
อ่าใช่ครับ
เสียงกลางออกไปนะครับในเสียงแตกนะครับ
ใครไม่ชอบนะผม
ครับ
ตัดออกได้
นะครับ
มี reverb เป็นตัวด้วย
อันมี reverb ในตัวนะครับเหมือนกับ
คุ้มจริงๆอ่ะ
เหมือน Marshall ตัวนั้นเลยฮะ
คุ้มจริงมาห้องนี้คุ้มจริงๆ
ห้องนี้นะครับก็ไม่ต้องพกเอฟเฟกต์อะไรมามากมายแค่นี้ก็สามารถที่จะซ้อมกันได้อย่างสบายใจ
มาแต่ตัวกับพี่กีตาร์
นะครับมาแต่ตัวกับพี่กีตาร์ครับ
อ่า
บางคนอาจจะเอาไม้กลองมาด้วยนะครับเอามือกลองนะครับเอามาทำไม
ไม้กลองเราก็มีให้นะฮะ
มีให้ครับ
หักเราไม่คิดตังค์ครับผม
หักไม่คิดตังค์ครับใส่กีตาร์เป็นไงครับ
ไม่คิดครับ
ไม่คิดอีกนะครับโอ้โห
แต่กีตาร์เขาหักก็
ไม่คิดนะ
น่า <laughs> ใช่เหรอครับ
ล้อเล่นนะฮะ นะครับ
อ่า
อ่าเรามาดูตัวนี้ครับขอชูขึ้นมานิดนึงครับ
ได้ครับผม
เป็น เป็น
จี ทู Distortion
นะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์ก้อนนะครับ จี ทู นะครับ Distortion ตอนนี้เราจะเอาโทนตรงกลางนะครับ
อ่าได้ได้ได้
แล้วก็เป็น gain อยู่ที่ สิบสอง นะครับ
ตรงกลาง
นะครับเที่ยงนั่นเองนะครับ
คนไทยทำครับผมเสียงดีจริงๆ
ครับ volume ผมก็ขอแค่นี้นะครับมันแรงนะครับตัวนี้แรงมากครับอันนี้เป็นของคนไทยนะครับคนไทยทำครับ
ค่ายปีเตอร์แทง
ใช่ครับ Peter Tank นะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ
สายแจ็คครับเราทำนั้น
อ่า สายแจ็คผมทำเองนะครับใครอยากได้นะครับ เสียงนะ ลองลองปรับ ลองปรับเอฟเฟกต์หน่อยครับอ่าลองปรับครับคุณปั๊บ
นี่ผมจะเอา gain ขึ้นครับ มันจะได้แบบแตก
เสียงแตกนะครับ
สำหรับคนที่ชอบแตกแบบหนักๆนะครับผม
นะฮะแตกหนัก
โอเคครับผมแตกเลยนะ
โอ้โหครับก็ ก็ตัวนี้ก็เป็น
นี่เราปรับ
Fender นะครับ ก็เสียงสุดยอดเลย
Squier ครับผม
นะครับหมายถึงแอมครับอ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นนะฮะแป๊บนึงครับตัวนี้ก็เป็นลูกหม้อของ Fender นะครับก็จะเป็น Squier
อ่า ลูกเมียน้อยครับผม
ลูกเมียน้อยนะครับตัวนี้ ทายาท Fender นะครับ จะเขียนจะเห็นนะครับ Squier by Fender นะครับ
โหตัวโคตรใหญ่เลยฮะ
อ่าฮะ
นี่ผมปรับเกมนิดเดียวไปประมาณ
อยู่ที่สามโมงไอ้เก้าโมงนะครับ
ประมาณนี้นะผม มาลองได้ครับผมคุ้ม
มาลองตัวนี้ครับก็คุ้มเหมือนกันครับไม่แพ้ Marshall เลยนะฮะ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวเรามาลองตัวที่สี่ใช่ไหมฮะเป็นแอมนะครับแอมเบสนะครับชื่ออะไรนะ
อ่า Rumble สามห้าศูนย์
Rumble นะ สามห้าศูนย์เมื่อกี้เราบอกอะไรนะ
สามห้าสี่
<laughs> นะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับเป็นเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
โอเคครับ